สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปคุยกันหลังดูจบนะครับ ตอนแรกผมเนี่ยอัดคลิปไปแล้วนะ เป็นรีวิวแบบไม่ spoil นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย คนมันมาดูคลิปเรามันต้องดูหลังดูจบสินะครับ เพราะนั้นผมจะเอามาคุยกัน spoil แบบเต็มที่นะครับ เพราะนั้นคุยกันมาได้เลยใน Alice in Borderland นะครับซีซั่นที่ 2ก็เรื่องราวมันก็ต่อมาจากซีซั่นที่ 1 อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คนที่ยังไม่ดูซีซั่น1ก็ ไปดูมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปนี้นะ ตัวละครทุกตัวยังกลับมาครบนะครับและในซีซั่นนี้เนี่ยตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของอาริสุเองนะครับ อุซางินะครับ คุยนะนะครับ หมออันนะครับ แล้วก็ชิซึยะนะ เรา ดูจบหมดแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยชิซึยะจริงๆเขาเป็นหมอใช่ไหมผมก็คิดว่าจริงๆเขาเป็นหมอมาก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะลาออกใช่ไหม ตั้งแต่ EP ที่ 1 นะครับ เกมแรกที่เขาเล่นกันเนี่ย เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวตัวละคร ที่เป็นตัวร้ายนะครับ ตัวใหม่นะ ก่อนจริงๆอ่ะก่อนจะไปเล่นเกมเนี่ย เริ่มต้นมาปุ๊บมันจะเป็นตัวของ King โพดำใช่ไหมครับ ไอ้ King of Space เนี่ยที่แม่งไล่ยิงคนมั่วหมดเลยครับ ผมอะงงว่าแบบ มึงเป็นใครนะครับ มึงเป็นใครแล้วทำไมมึงถึงมาไล่ยิงคน แล้วมันคือเกมอะไรวะเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ยังไม่ได้เฉลยอะไรนะ เราดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนเห็นว่าโอเค เกมแรกที่เขาไปเล่นกันเนี่ย คือเกมที่ต้องไปเจอยามาพีนะครับ เจอของคิวยะนะ ไอเกมที่ต้องไปเล่นที่ เหมือนเป็นท่าเรือนะครับ ที่มีตู้คอนเทนเนอร์เยอะ ซึ่งจะต้อง team up กัน 5 คน แล้วก็ต้องยึด base นะครับ โดยไฮไลท์ของเราก็คือไอฝั่งทีม ของ Citizen เนี่ย ตัวหัวหน้าแม่งถอดเสื้อนะครับ เป็นตูดแห่งญี่ปุ่น <laughs> ตูดยามาพีนะครับเกมมันสนุกนะ เริ่มต้นจาก 10,000 คะแนนใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งคะแนนกันได้ แล้วเวลาเจอกันก็แค่จับโดนตัวกันเนี่ยก็เป็นการ battle แล้วนะครับ เกมค่อนข้างจะ ต้องใช้สมอง นะครับ เป็นเกมที่ดีนะ ผมว่าเปิดมันเป็นเกมที่ดีมาก มันเป็นเกมทีมเวิร์กใช่ไหมครับ มันใช้สมองและมันใช้กำลัง นะครับ มันก็รู้สึกว่าค่อนข้างกลมกล่อม แล้วทีมเนี้ยค่อนข้างจะได้เลยครับ ทีมของพระเอก5คนเนี่ยมันเป็นทีมที่มีทั้งไอตัวโกง มีทั้งตัวดี แล้วก็มีทั้งเพื่อนพระเอกนะครับ ถ้าจะพูดถึงเกมนี้เอาจริงๆมันสนุกนะ มันสนุก แต่ผมรู้สึกว่ามันยืดไปนิดนึงนะครับ คือเวลาในเกมก็พอสมควร แต่พอ มันยืดให้ว่ามันจะไม่จบใน episode เดียวนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1-2 episode ไหม กว่าจะจบนะครับ กว่าจะมาสรุปได้ว่าโอเคใช้แผนอะไรยังไง คือปาไป 1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ แต่ระหว่างที่เกมดำเนินไปใช่ไหมครับ เขาก็ไปให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เพราะว่าชิซึยะเนี่ยเขา จังหวะที่ต้องพลาด กับพระเอกใช่ไหมครับเขาไปเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกมห้องขังเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าดีมากนะครับเป็นเกมที่ใช้จิตวิทยาขั้นสูงเลยเหมือนเล่น Indian Poker นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะไม่รู้ว่าตัวเองได้ดอกอะไรแล้วคนหนึ่งก็ต้องเอาคำตอบจากคนอื่นแล้วก็ต้องมาดูว่าเราเชื่อไหมนะครับจริงๆเทคนิคที่ว่าถ้าผมคิดนะถ้าผมไปเล่นเกมนี้เองเนี่ยผมคิดว่าผมอ่ะ จะถามคนทีละคนนะครับถามแบบเป็นความลับแล้วให้เขาบอกมาคือถ้ามี30คนแล้ว10คนตอบว่าเป็นโพดำหมดแสดงว่าเชื่อนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมกันไงแต่ถ้าเกิดคนนึงบอกโพแดงคนนึงบอกดอกจิกแต่อีก 7-8 คนตอบโพดำอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไอ้คนที่มันตอบมั่วๆมาเนี่ยมันคิดไม่ดีกับเรานะครับอันนี้เป็นแผนของผมแต่ไปเล่นจริงมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีตัวหนอนบ่อนไส้นะครับ มีตัวของ Citizen เนี่ยปนมาอยู่ด้วยนะครับตัวละครแม่งแต่ละตัวแม่งโคตรปั่นเลยนะครับตอนแรกผมพอจะเดาได้นะว่า ไอ้ Jack of Hearts เนี่ย ไม่ใช่ไอ้ตัวบูลลี่แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่ไอ้น้องที่แบบว่าน้องแอปเบลอะครับน้องที่แต่งแบบชุดแบบโรเลียไม่ใช่แน่นอนเพราะมันดูออกง่ายเกินไปนะครับมันต้องเป็นตัวที่แบบทำตัวเงียบๆหรือว่าทำตัวเหมือนตัวเองเป็นตัวประกอบอะไอ้นั่นแหละมันน่าจะใช่แน่นอนนะครับซึ่งก็ เดาเกือบถูกนะผม มาคิดไว้แล้วว่าไอ้คู่ผู้ชายสองคนนั้นน่ะที่ มันดูเหมือนไม่มีอะไรอะครับที่มันเป็นอดีต เขาเรียกว่าไงเป็นอดีตฆาตกรเนี่ยไอ้คู่นั้นน่ะมีความเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็เดาถูกนะคือเกมนี้ดูแล้วสนุกมากนะครับหลังจากนี้ ในตอนที่4นะครับ หลังจากที่ คู่ ของทั้งตัวของพระเอกนางเอกนะครับเขาก็จบเนี่ยเขาก็มีไป side quest นะครับ <laughs> ก็มีความแบบว่าเอ้ยไล่จับกระต่ายนะครับแล้วเขาก็ไปเจอความลับนะครับมีการดูวิดีโอว่าอ๋อเอ้ยจริงๆแล้วมันมีหลักฐานมากขึ้นนะว่า ไอตัวของ Alice in Borderland เนี่ย ไอ้ Borderland ที่เขาอยู่กันเนี่ยมันคือดินแดนนี่มันคืออะไรวะมันคือโลกไหนวะ นะครับสุดท้ายยังคุยไม่จบใช่ไหมโดนไอ้ King of Space นะครับโดนมาไล่ฆ่าอยู่คือ เดี๋ยวผมไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะไปสรุปจบอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ได้เปิดตัวละครตัวใหม่นะครับจากจอนที่ หนีในป่าเนี่ย ก็จะมีเป็นแม่สาวนักธนูนะครับคือน้องน่ารักมากนะครับแล้วน้องก็มีความ กระเฮี้ยนกระหือรือนะครับมีความแบบจะปั้มพระเอกอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบ <laughs> คือ หญิงสาวสมัยนี้นะครับเขาบอกว่าคือมันจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้แล้วนะครับขอจัดการพระเอกสักหน่อยนะครับแต่ว่าพระเอกบอกไม่ได้นะครับพระเอกมีแฟนแล้วนะครับยังไม่เชิงว่าเป็นแฟนกันด้วยซ้ำนะ น่ารักนะครับเป็นตัวละครที่น่ารักแล้วพอได้สู้กับ King of Space ผมรู้สึกว่ามันเก่งว่ะ ทำไมไอ้ King of Space มันเก่งจังวะแม่งเกินมนุษย์น่ะผมตอนผมดูผมสงสัยว่าเฮ้ยเขาเป็นเอเลี่ยนเปล่าวะ หรือว่าเป็นแบบมนุษย์ดัดแปลงแบบกัปตันอเมริกาเปล่าวะคือมันดูแบบเกินไปมากนะครับ ส่วน บทของ ตัวอื่นๆนะครับ ก็มีเนี่ยมีตัวละครที่กลับมาจาก The Beach ใช่ไหมครับ ที่ไม่ตายแล้วก็หมออันก็ ไปปีนเขาอะเดินเล่นอย่างเดียวนะครับ ในซีซั่นนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วพอเกมต่อมาที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นเกมไล่จับนะครับ เกมวิ่งไล่จับกันเป็นเหมือนกับ King กับ Queen ใช่ไหมครับ แบ่ง2ทีม คือตัวนางเอกเองเนี่ยดันแบบอยากช่วยเด็กไง จะไปต่อวีซ่าให้เด็กนะครับ หาเรื่องมากแล้วเป็นเกมที่ เอาจริงๆเสียเวลาอย่างเดียวอะคือตอนแม่งพูดปลุกใจนะครับ ปลุกใจโคตรนานเลยนะครับ แล้วพอปลุกใจสำเร็จเสร็จเกมแม่งก็เล่นแบบง่ายๆแล้วนะครับ แต่ ตัว Queen ของด่านเนี้ยก็สวยนะ ก็น่ารักดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบฉากแบบกระหนุงกระหนิงกันของพระเอกนางเอกนะครับ แล้วเกมที่ผมชอบที่สุดก็คือเกมต่อไปนะครับ ซึ่ง เกมนี้เนี่ยไม่ใช่คู่พระเอกนางเอกเล่นเป็นชิซึยะไปเล่นนะครับ เป็นเกมที่แบบเฮ้ย ของดีว่ะ เกมนี้แม่งของดีคือเกมที่เป็นเล่นที่ Supreme Court ใช่ไหมครับ ที่ต้องมาเลือกตัวเลข เลือกตัวเลขเสร็จ แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่า สมมติเลือกเลขมาเขาก็จะหาค่าเฉลี่ยของเลขทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วก็คูณด้วย 0.8 ใครตอบใกล้เคียงเลขมากที่สุดเป็นผู้ชนะนะครับ หรือถ้าตอบถูกเลยก็ได้คะแนนมาก มากขึ้นนะครับ ก็จะมีกฎเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แต่หลังๆก็จะเหมือนเป็นการวัดใจกันแล้วแหละว่า ตัวของหัวหน้าเกมนั้นนะครับ กับผู้เล่นเนี่ยใครจะเป็นผู้อยู่รอดต่อไปนะครับ แต่การฆ่ากันแม่งโหดนะ แม่งใช้แบบกรดซัลฟูริกใช่ไหมครับ เป็นเขาเรียกว่ากรดอะไรสักอย่างใช่ไหมเหมือนน้ำกรดอ่ะคือแบบโหดมากนะครับเป็นการฆ่ากันที่รู้สึกว่าในซีซั่นเนี่ย ผมว่าเกมเนี้ยฆ่ากันได้โหดที่สุดแล้วนะครับ พอหลังจากจบเกมนั้นเนี่ยครับก็จะมี ความแบบว่าเฮ้ย มีการมาสู้กันในเมืองนะครับ แล้วก็เป็นการสู้กับ บอสใหญ่แล้วนะครับผมอ่ะจะเรียกว่าไอ้คิงโพดำเนี่ยคือบอสใหญ่สุดนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้การสู้จริงๆอ่ะซึ่ง มันตายยากตายเย็นมากเลยนะ โดนยิงโดนรถชนนะครับ แล้วก็ใช้ 3-4 คนรุมนะ แล้วมันแบบใช้ปืนอะไรทุกอย่างอ่ะคือแบบ เก่งมากนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแผนของพระเอกแม่งปัญญาอ่อนมากเลยแบบมึงจะบ้าเหรอวะ มึงให้ผู้หญิง 3-4 คนนะครับไปช่วยล่อ แล้วตัวเองก็มีปืนแทนที่จะแบบโอเคล่อไปที่มุมใช่ไหมแล้วทุกคนแบบสาดกระสุนลงมาใส่อ่ะ แต่แม่งไม่ ตัวเองมัวไปฉีดสเปรย์นะครับ แล้วให้คนอื่นเนี่ยต้องไปล่อนะครับเขาโดนยิงโดนแทงตายกันหมดนี่คือ แบบพระเอกมึงไปไหนนะครับ คือตอนผมดูผมหงุดหงิดมากนะครับ แต่พอดูจบมันก็เฉลยอะไรหลายอย่างนะครับก็รู้สึกหงุดหงิดน้อยลง ตอนแรกหงุดหงิดอีกเรื่องนึงคือ ทำไมมันโดนแทงโดนยิงขนาดนี้มันไม่ตายกันสักคนเลยวะเป็นไปได้ยังไงวะนะครับ สุดท้ายก็มาเฉลยทุกอย่าง นะครับ ตอนที่พระเอกพานางเอกไป เล่นเกมกับ Queen of Hearts นะครับเป็นด่านสุดท้ายแล้วที่เขาจะต้องมาเล่นโคเก้กันนะครับแล้วก็บอกว่าจริงๆแค่เล่นให้จบ3เกมพอไม่ต้องชนะด้วยซ้ำแค่เล่นให้จบก็คือจบนะครับแล้วพอมาเฉลยว่าโอเคพระเอกอยากรู้มานานแล้วว่าโลกนี้มันคืออะไร ปรากฏว่าอ๋อโลกนี้มันคือโลกจำลองไงเป็น VR เพราะว่าในอนาคตพันปีเนี่ยผู้คนจะแบบไปกันไกลแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือล้อเล่นน่ะนะครับเราอธิบายทีนึงแบบจริงๆแล้วมันคือพวกคุณอ่ะเป็นพวกหุ่นยนต์ droid นะมันเป็นความสนุก entertain เฉยๆแล้วก็ล้อเล่นน่ะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ย ดูแล้วก็มองหน้าแฟนว่า มึงจะเล่นอย่างนี้จริงเหรอวะคือแบบ มันจะเล่นกับเราไปถึงไหนนะครับแล้วก็ไปถึงเล่นถึงจิตใจของพระเอกอีกว่า เฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยคุณน่ะอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนะทุกอย่างมันเกิดในหัวคุณผมก็แบบว่าอ๋อมันจบอย่างนี้เหรอวะเพราะว่าผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้อ่านมังงะมานะครับผมเพิ่งจะมาทำ research ทุกอย่างหลังจากดูจบเพราะว่าดูจบปุ๊บเนี่ยก่อนรีวิวใช่ไหมครับผมก็ต้องทำ research ว่าโอเคมันตรงกับในมังงะไหมนะครับสุดท้ายก็คือตอนจบมันตรงกับในมังงะใช่ไหมครับก็คือ ทุกอย่างเนี่ย มันมีเหตุผลของมัน ดินแดนที่พระเอกนางเอก ไม่ใช่พระเอกดิไม่ใช่นางเอกดิแค่พระเอกคนเดียวนะครับดินแดนที่เขาไปเนี่ยที่เขาคิดทุกอย่างมาเนี่ยมันคือแค่1นาทีนะครับในโลกของความเป็นจริงมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับที่แยกชิบูย่าที่โตเกียวอ่ะคือโดนอุกกาบาตนะครับเป็น meteorite ลงมาปุ้งนะครับแล้วก็ทุกคนก็ตายบ้างโคม่าบ้างนะครับอย่างตัวพระเอกเนี่ยเหมือนกับตายไปแล้ว1นาทีนะครับแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นภายใน1นาทีนั้น กลายเป็นว่า เรื่องราวที่เราดูทั้งหมด2ซีซั่นนะครับความยาวแบบโอ้โหแม่ง 10-20 ชั่วโมงเกิดขึ้นในหัวพระเอกทั้งนั้นนะครับหลายๆอย่างมันดู make sense ขึ้นมาเลยนะครับเกมแต่ละอย่างที่แต่ละคนได้เจอเนี่ยมันคือการวัดศีลธรรมมันคือ flashback ของตัวเองที่ว่าเฮ้ยฉันต้องเสียสละแบบนี้เฮ้ยฉันเคยทำแบบนี้พลาดไป ฉันเคยต้องเลือกระหว่างความเป็นกับความตายเลือกคนนี้กับคนนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายคือมันก็ย้อนกลับมานะ guilty ของพระเอกเองนะครับที่เพื่อนตายอย่างเงี้ย ก็ย้อนกลับมาว่าตอนไปเล่นเกมก็เพื่อนก็เสียสละชีวิตให้ตัวเองรอดมันเหมือนเป็นแบบ survival guilty อย่างเงี้ยก็ make sense มันคือทุกอย่างมัน make sense ขึ้นมาหมดเลยครับ ตัวละครต่างๆนะครับเพื่อนพระเอก แม่งที่มันโดนยิงโดนแทงไม่ตายสักทีอ่ะเพราะจริงๆแล้วอ่ะก็อยู่ในบนเตียงอยู่แล้วไงนะครับก็เหมือนกับกำลังสู้กับอาการโคม่าของตัวเองอยู่ว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ไหมมันก็ make sense นะครับ อันนี้ผมคิดเองนะผมคิดว่าไอ้เส้น ที่เป็นเหมือนกับแบบว่า heartbeat นะครับเป็นแบบ pulse ว่า เหมือนเราอยู่ในห้อง ICU ใช่ไหมมันจะมีเส้นของเต้นหัวใจที่แบบขึ้นลงอ่ะตืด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 นะครับถ้าเกิดว่าคนตายแล้วเนี่ยมันจะเป็น flat line ใช่ไหมครับเป็นเส้น มันก็เหมือนกับเลเซอร์ที่ยิงคนลงมาครับ คือในเรื่องเนี้ยเวลาคนแบบตายแบบตายไปเลยครับคือจะโดนยิงเลเซอร์เปี้ยงลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่ตายแล้วจริงๆอยู่ใน Borderland เนี่ยคือโดนเลเซอร์อย่างนั้นครับเป็นเส้นที่ตายแล้วอันนี้เป็นแบบความคิดของผมนะส่วน ที่ต้นไม้อะไรต่างๆเมือง มันไปอย่างรวดเร็วนะครับคือ ในซีซั่นเนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้อะไรอย่างปกคลุมเมืองเนี่ยเพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วไง คือแค่1นาทีแต่โลกความจริงมันผ่านไปนานมากกว่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ตรงกันข้ามกัน1นาทีโลกความจริงแต่ว่าในเรื่องนี้ผ่านไปมากกว่านั้นนะครับก็เลยคิดว่าค่อนข้าง make sense กับเรื่องนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าพอดูจบแล้วชอบไหมนะครับผมรู้สึกว่ามันโอเคนะที่มันจบแบบนี้นะครับถ้ามันจบแล้วมันแถไปทางอื่นแล้วคนด่ากันแล้วผมไปอ่านว่าอ๋อโอเคมันจบไม่ตรงมังงะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยก็ อาจจะไม่ perfect เท่านี้อันนี้คือมันจบ เคารพต้นฉบับนะครับ ถือว่าโอเคนะ คือคนที่เพิ่งมาดูก็อาจจะรู้สึกว่าแบบอีหยังวะนะครับแต่ถ้าเกิดดูคิดดีๆตามเรื่องเนี่ยแบบผมเองเนี่ยครับพอผมดูจบผมก็มาเปิด ดูสรุปอีกว่า EP 1 ถึง EP 8 เกิดอะไรขึ้นบ้างนึกย้อนไปถึงซีซั่น1ทุกอย่างมันก็ make sense ขึ้นมากขึ้นครับตอนจบอย่างเงี้ยไอ้ไพ่บนโต๊ะใช่ไหมครับก็จะแบบมีไพ่ดอกต่างๆแล้วมันจบด้วยหน้าโจ๊กเกอร์ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบว่าทุกอย่างมันคือเรื่องตลกไงล่ะมันคือโจ๊กไงล่ะมึงนั่นแหละคือโจ๊กเกอร์นะครับ <laughs> ผมดูแล้วแบบเฮ้ยเขาจะสื่ออย่างนี้ป่าวะนะครับมองหน้าแฟนนะแต่เป็นการจบที่โอเคครับ ชอบตัวละครทุกตัวเลยนะครับ ยามาพีนี่แม่งขโมยซีนมากตอนแรกคือแฟนผมก็บอกว่าไอ้ Naked Guy นี่เราตัว Naked Guy แม่งมาตลอดเลยนะครับ <laughs> คือนายไม่รู้จักไงคือคนไทยอาจจะรู้จักยามาพีเยอะกว่านะครับตัวละครแต่ละตัวนี่คือ เด่นๆนะแต่ละคนมีจุดเด่นเยอะนะครับผมอ่ะคิดว่า เกมที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยคือเกมห้องขัง นะครับ ลอง Comment มาหน่อยนะคุณคิดว่าเกมที่คุณชอบมากที่สุดคือเกมอะไรนะครับ ผมชอบเกมห้องขังเพราะว่ามันใช้จิตวิทยาเนี่ยครับมีการแบบหลอกกันบัฟกันอะไรเงี้ยคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นเกมไหนที่คุณชอบมากที่สุดนะครับก็เจอกันต่อไปในการรีวิวคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมีหนังมีซีรีส์หลายเรื่องเลยนะครับเข้าคิวรอเยอะมากนะช่วงนี้มากันเต็มๆในช่วงคริสต์มาสนะครับ ไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ